ก็สวัสดีนะครับอยู่กับผม RPB นะครับอยู่กับเกม LINE Rangers เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เราจะมาปั้น พี่ชายคนโตของบ้านโยซากุระนั่นเองนะครับผม ดังนั้นเราก็ จะไปปั้น P100 กันนะครับ ตอนนี้ผมตั้งเอาไว้เป็นทีม4นะครับผมเป็นตัว P100 นะครับตอนนี้ผม เก็บได้ครบ ถึง P100 แล้วนะครับเดี๋ยวขอเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ ธาตุน้ำนะครับ ว่องไวธาตุน้ำตอนนี้20ตัวนะครับผมแล้วก็เป็นตัวหลัก อีก1ตัวเป็นรวมเป็น21ตัวนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปยัดกบกันนะครับ การทำ P100 ของโคลโบก็ทำไม่ยากเนาะทุกคนก็น่าจะรู้อยู่ก็คือการ เล่นด่านดาวเคราะห์โคโลโบเนาะให้ได้ตัวนี้มาแบบให้ครบ100ตัวนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราไปยัดตัวกันให้ครบก่อนนะครับ นี่ครับยัดไปให้ครบ20ตัวนะครับ เดี๋ยวถ้าเลเวลไม่ถึงเราก็จะเอา กบอันต้านะครับเอ้ยไม่ใช่ เอากบ ธรรมดายัดไปอีกนะครับ กบ EXP นั่นเองเนาะ ตอนนี้เรายัดไปทั้งหมด15ตัวนะครับ5ตัวสุดท้ายนะครับผม เป็น P100 แล้วเดี๋ยวเราจะไปทดลองกันว่ามีความแรงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวขออัพให้เต็มก่อนนะครับผม อันนี้ก็เป็นพี่ชายคนโตของโยซากุระนะครับบ้านโยซากุระเป็นตัวที่ผมชอบมากครับมี แบบอาวุธเป็นได้อะไรเงี้ยในเรื่องนี้แบบ เท่มากครับแบบต่อสู้กับพ่อตัวเองอะไรเงี้ย เท่มากครับ เดี๋ยวผมขอยัดกบอันต้าให้มันครบเอ้ย ยัดกบ EXP ให้มัน เลเวลครบก่อนนะครับผมเดี๋ยวสลับเป็น hyper กัน การอัพตัวอันนี้ก็มันจะเพิ่ม ค่าศักยภาพให้เราด้วยนะครับผม ถ้าเราอัพได้ตัวเป็นร่างอันต้ามันก็จะเป็น1นะครับถ้าอัพเป็น max มันก็จะบวกอีก1เราก็จะได้แบบ ค่าศักยภาพเพิ่มเป็น2อะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ เราจะได้ค่าศักยภาพเพิ่มมาเป็น4นะครับผม อุ้ยน่าจะ ต้องถึงกบ9ดาวหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอดูกบ9ดาวก่อนนะครับผม โอ้ยังมีอยู่โอเคครบ นี่นะครับเราก็จะได้ ร่างอันต้า240 แม็กนะครับผม พลังโจมตีก็ประมาณ9ล้านประมาณนี้เนาะ เอ้ย9แสน <laughs> ผมมองยังไง9ล้าน เดี๋ยวเราจะสลับเป็นร่าง hyper เลยนะครับผม จึ๊บ โอเคนะครับผม ร่าง hyper เนาะก็เป็น9พลังโจมตีก็ประมาณนี้เนาะ skill 1เนาะจะเป็น นางิ อาราชินะครับผมหรือเขาจะปล่อยพลังของพี่เข้าไปเนาะมันจะเป็นแบบคลื่นพลังออกไป เพลงนี้ไม่ พลัง skill นี้จะไม่ทะลุอมตะเนาะจะ สร้าง ความเสียหาย20เท่านะครับของพื้นที่ skill 2เป็น skill buff นะครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตี 230% เนาะแล้วก็เพิ่มอัตราติด critical 30% เพิ่มอัตราความแม่นยำ 30% เนาะ skill พวกทักษะทางด้านอันนี้ก็เป็นการฟื้นฟูแร่เนาะเหมือนปกตินะครับ ชื่อเต็มของร่าง hyper ก็คือพี่ชายคนโตบ้านโยซากุระ เคียวจิโร่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดลองกัน <laughs> ลิ้นพันกันละ เดี๋ยวเราจะไปทดลอง ด่านสัก396ก็ได้เนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ทีมพีร้อยด้วยเดี๋ยวผมขอไปทดลองตัวก่อนนะ บอร์ด อยู่ทีมทีม4โอเค เดี๋ยวเอาโต้คูณ2ออกก่อน มันอาจจะไม่แรงมากนะแต่ ผมใส่เกียร์อัปเกรดธาตุไป ผมก็อยากจะรู้ว่า ใส่เกียร์นี้มัน damage ตีบอสมันจะเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวรอให้บอสเดินมาใกล้สักนิดนึงก่อน ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ skill ตีธรรมดาตีธรรมดาไม่ออก skill ครับ แต่ก็หลบดีอยู่นะครับเป็น โอ้ skill โอ้ช้าไปนิดนึงเดี๋ยวท่านผมเขาปล่อยรัวๆเดี๋ยวผม เปิดโล่นิดนึงเนาะ โอ้โหนิดนึง เป็น damage สะสมนะ มันก็เท่ดีนะครับผม เดี๋ยวผมขอจัดเอาเข้าไปอยู่ในทีม ทีมพีร้อยเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเข้าไว้ในทีม P100 ก่อนนะ เราจะเอา แกะตัวนี้ออกแล้วกัน อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าทีม P100 ของผมนะครับผม แล้วเราจะไปลุยกับ stage พิเศษกัน อันนี้ผมก็แบบเนี่ยได้มาครบปุ๊บผมก็รีบมารีวิวเลยครับ เดี๋ยวเราไปเล่น ด่านหัวกะโหลกอมตะกันนะครับผม การมีทีม P100 ครับ มันก็ จะดีในระดับหนึ่งเนาะ แบบว่า เราแบบ ถ้าเป็นการแบบที่เราไม่มีทีม P100 ใช่ไหมครับ เราก็จะได้ของแค่ชิ้นเดียว ถ้าเรามีทีม P100 1ทีม คือหน้า A อย่างเงี้ย เราก็จะได้ของ2ชิ้นเนาะ แต่ถ้าเรามีทั้งหน้า A และหน้า B เราจะได้ของทั้งหมด3ชิ้นนะครับ มันจะทำให้เราแบบ ได้ของเยอะขึ้นนะครับ ในเวลาที่แบบเท่าๆกัน รู้จักคำว่า ถอนขน ไก่ไหมครับ <laughs> มันก็จะประมาณนั้นครับ เราแบบใช้เวลาเท่ากัน กับถอนขนนกกับถอนขนไก่ นกกระจิบกับถอนขนไก่มันก็ เราถอนนกกระจิบเราจะได้เล็กนิดเดียว แต่ถ้าเราถอนขนไก่เราจะได้3ชิ้นนั่นเองนะครับผม <laughs> มันก็เหมือนแบบ อย่างนี้เลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็พยายามทำให้ทีมP100ผมแบบ เก่งขึ้นเนาะ ตอนนี้แบบมี ตัว9ดาวนะครับ ประมาณ2ตัว ผมก็พยายามทำเอเจนต์แดงให้มันเป็น9ดาวแม็กอยู่เนาะ แล้วก็ เป็นของโคโลโวของ เซนคูเนาะ หรือด็อกเตอร์สโตน ที่เพิ่งผ่านมาเนาะ ผมก็ทำให้มันเป็นP100แล้วก็ตัวอื่นๆนะครับ ที่ทางตัวเกมทำมาจาก stage พิเศษอย่างเงี้ย ผมก็จะเอามาเป็นP100ให้ผมเนาะ ก็คือหาง่าย แล้วเราแบบสะดวกแบบนี้มากกว่า แต่มันก็ตายง่ายอยู่นะครับเนี่ย <laughs> ไอตีเสาพวก stage พิเศษอย่างเงี้ยมันต้อง ใช้พวกทีมที่มันแบบเป็นตัวไหวพริบเนาะ ไหวพริบมันจะตีพวกป้อมของพวก stage พิเศษอะ ตีแรงมากนะครับ ถ้าตีป้อม แต่ถ้ามันเป็นป้อมแบบเนี้ย ป้อมที่แตกอย่างเงี้ย คือต้องใช้ตัวว่องไวตีนะ มันถึงจะแรง แต่ระหว่างทางผมแนะนำว่า ควรมีตัวไหวพริบP100ที่แบบตีแรงๆนะครับ เพื่อทำให้เราแบบตีป้อมได้ไวขึ้นเนาะ อันนี้ก็จบไปแล้วครับ ของมันก็จะแบบ drop มาทีละ3ทีละ3อย่างนี้เลย มันก็คุ้มค่ามากนะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยว ขอออกไปรับรูบี้ก่อนนะครับผม เราก็จะได้รูบี้ทั้งหมด 10 รูบี้เนาะ แต่ค่าศักยภาพเราก็จะเพิ่มขึ้น อันนี้ก็จะเป็น โคโลโบรอบนี้นะครับผม ประมาณนี้ที่ผมได้มา ได้ทั้งชิองแล้วก็ไทโยนะครับ บอกเลยว่าการมีทั้ง2ตัวนี้มันทำให้ทีมป้องกันผม มันเล่นง่ายขึ้นนะครับผม แบบเราสามารถ ป้องกันทีมแบบ เนี่ย มันมี การที่แบบออกมาไวขึ้นนะครับ สามารถแบบช่วยในการทีมป้องกันผมมากขึ้นนะครับ ดูนะครับ ดูมันเรียกออกมาเมื่อกี้เห็นไหมครับ มันเรียกมาฟุบออกมาเป็นยวงเยอะๆเลยเห็นไหม มันเพิ่มจำนวนขึ้นออกมาเพราะผมมีตัวโคลนนิ่งพัด แบบโคลนนิ่งพักพวกแบบ 4 ตัวนั่นเองนะครับ มันเลยทำให้แบบตัวละครของผมมันออกมาเยอะมากแล้วแบบ ดูสิ ฝ่ายตรงข้ามแทบจะแลกตัวไม่ทันผมเลยนะครับผม มันเลยทำให้แบบการป้องกันทีมของผมมัน มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ผมไม่ได้ใส่ตัวกันบินนะครับ ใส่ไปมันก็กันไม่ไหวนั่นเองนะครับ ผมเลยแบบกูไม่ใส่แล้วแม่งเลย <laughs> อะไรแบบนี้แบบ ก็ไม่ใส่ครับ ก็ปล่อยมัน ใครอยากจะตีผมแบบ มีตัวบินมาตีผม ผมก็ปล่อยให้มันตีนะครับ เพราะแบบผมไม่อยากตั้งแล้ว เพราะตั้งไปก็เท่านั้นครับ มันก็จะเอาชนะอยู่ได้อยู่ดี ผมเลยตั้งแบบไม่มีตัวป้องกันอะไรเงี้ย ดูครับแบบทีมป้องกันผมแบบเหมือนชนะง่ายขึ้นเองนะครับ แบบ ผมมีตัวโคลนนิ่งพัดตั้ง4ตัวนั่นเอง โคลนนิ่งแบบโคลนนิ่งพักพวกนั่นเองครับ แบบโคลนนิ่งพักพวกพัด4ตัวผมเลยแบบ ทำให้การ เกมตั้งรับของผมมันรู้สึกดีขึ้นนะครับ นี่ก็จบการรีวิวของ พี่ชายคนโตของบ้านโยซากุระไปที่เรียบร้อยนะครับ เป็น P100 นั่นเองครับ ใครมีเวลาว่างก็พยายามเก็บให้ได้ P100 นะครับ มันก็ มีข้อดีในการ คนที่ยังไม่มีทีม P100 เนาะ มันก็จะทำให้เรามีตัวที่เอามาเล่นใน stage ต่างๆ จะทำให้เราได้ของมากขึ้นนั่นเองนะครับผม ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับผม ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม